สวัสดีครับ
นี่แหละ ผมก็จะมาเล่นเกมรถแข่งกัน วันนี้นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ บึ้นบึ้นบึ้น มาแล้วครับมาแล้ว
กี่ไรกี่
โอ้โหเสียงโคตรแหลกเลยนะครับ โอ้ติดโทโบครับ โอ้เสียงไม่ตลกเลยครับเสียงโคตรแหลกเลยครับ เสียงคนตลกครับ รอดูเสียงคนตลกนะครับฟังดูดีๆนะครับ
อ่า
เสียงคนแหลกครับ แล้วเสียงเนี่ย เสียงแล้วเสียง หมูมีตกใจ อ๋อ
แล้วเคาะหนู หมูตัวนั้นตื่นแล้ว
ได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยไม่อยากจะรู้เลย ที่โหลยวะ เย้อย่าเพิ่ง เสียงห่วยแตกมากครับตอนนี้ เออชนเลยเกะกะลูกกะตา ชนซ้ำ เอ้ยฉันถูกแซง เอออย่าเฮ็ดจังซั่นดิ ตอนนี้ครับ สิ่งเต็มพิกัดแล้ว อยู่หลังเพื่อนเขาเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
อยู่ที่สาม
ที่สาม
ตัวนี้มันคือประดัง
ที่แรกที่หนึ่งแม่นวะว่าได้เบิ่งเว้ย เล่นในจอใหญ่มันยังสิของ เสียงลงเนี่ยหมูมันตกใจ
กลัวตัวผลตื่นก่อน
ผมจะแซงไอ้หมอนั่นให้ได้ดีกว่าครับ ไอ้หมอนั่น แกเป็นหมอหรือเป็นหมาวะ ผมเห็นแก๊สแล้วครับจะเหาะแล้วครับสามสองหนึ่ง เส้นไซอยู่ข้างหน้าครับได้เป็นที่สาม วู้
ผมขอ เปิดเพลง
เรา
ผมขอเปิดเพลงก่อนได้ไหมครับ
เออเออออกเลยครับออกเลยออกโหลดครับออกโหลดครับ
ได้
มาแล้วครับ เออโอ้โหครับโทรศัพท์แม่งโคตรค้างเลย มานะครับเราจะไปเปิดเพลงครับ
แล้วผม เปิดเพลงแดนแดน ผมพูดผิดนะครับผมเปิดเพลงไม่แดนนะครับ
เออ
ผมจะเปิดเพลงตลกครับ
เออ เออ
ไอ้ไอ้แมงวีมึงจะมาต้อมแพ้กูดิ
ไอแมงวันตะหาก เอ้ยทำไมซาจะไม่กดยัง
เอาป้อมป้อมเปิดเปิดเปิดซื้อ
มาเพลงเพลง
ถ้าเปิดถ้าเปิดซื้อดึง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 
ดึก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 เสียงแหลกๆเข่ายังวะ เอ๋ เออ ต้องรอไปก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเพิ่งเบื่อ วันนี้โทรศัพท์ของเรามีปัญหารู้สึกว่าค้าง เอ้ย
โทรศัพท์มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยครับ
มันค้างแล้วโอ้โหโอ้โหเฟซโอ้โหโอ้โหอะไรกันนะกันดาเนี่ย เปิดเพลงเร็วเร็วเร็ว
มึงเป็นไรวะไอ้โทรศัพท์ มาแล้ว
โทรศัพท์มาแล้ว เพลงจะเพลงจะเพลงใจค้าง
เบนจะเบน ไอ้โทรศัพท์
เฮ้ยโทรศัพท์บ้าบอคอแตกมึงอยากคอแตกเหรอ กดเข้าไปตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเป็นอะไรของมันวะ
มันเป็นที่อะไรวะเนี่ยไปโหลดตัวสแกนไปแล้วดีกว่าแล้วครับเดี๋ยวตัด คลิป รู้สึกว่าเครื่องบ้าบอคอแตกมากครับตอนนี้เครื่องมันบ้าบอคอแตก ตัดคลิปก่อนดีกว่านะจาน ตัดคลิปแม่